อ่ะสวัสดีครับแม่แขกครับ
ดีจ้า
โอ้แม่แขกให้คักๆมื้อเช้าเนี่ยได้ว่าจักบาท
<laughs> บ่ได้ซื้อสามตัวบ่ได้ซื้อสองตัว
บ่ได้ตัดเลนบ่
แม่น
เอางวดนี้เป็นงวดที่ได้งวดที่สี่ที่ว่าที่แม่แขกให้แนวทางเข้าตลอดเนาะเป็นนี่เป็นงวดที่สี่เด้อพี่น้องเบิ่งนะครับหมอเลยวงให้ เพิ่นว่า อิหยังก็ครับแม่แขกฝันว่าได้ก็
เพิ่นว่าเด็กน้อยเด็กน้อยตกสร้างงวดนี้แหม
อืม
แมวตกสร้าง
แล้วก็เลยลง
แม่เลยให้อั่น พ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นเลยลงไปเอาพ่อใหญ่เซียน
อืม แม่แขกก็เลยตีอัน
ตีเลขอืม
ตีว่าศูนย์สามหก
แม่น
แล้วก็สามหกศูนย์แล้วก็หนึ่งสามหกเนาะ
แม่น
แม่แขกก็ซื้อทั้งสามตัวไว้ตัดเลนโอ้เสียดายเนาะ
บ่ตัดเลน
แต่ว่าให้แนวทางถึงมาแล้ว นี่งวดสี่สี่ได้เนาะ
งวดที่สี่ที่ห้าแล้วล่ะ
อืมสี่สี่ที่หาแล้วแต่เขามาเนี่ย
แม่น แต่ว่าแฮ่งซื้อทีละสามตัวพู้น
โอ้ ซื้อสามตัวสองตัวเนี่ยซื้อว่าหลาย
แม่นแม่น
อืมครับอ่า แล้วก็มีคลิปแรกไม่แขกด้วยสู้ว่าจะให้เป็นสามเก่าเด้ ก็บ่ได้กลับหัวให้เนาะ คลิปแรกไม่แขกให้อยู่เด้ นี่เด้
มันก็หลายคลิป
นี่เด้เน้นเขาเน้นสองตัวหนึ่งน่ะ
เออ
นี่ไม่แขกนะครับคลิปคลิปแรกของเพิ่นเพิ่นให้เก้าสามกับเก้าสี่ ตัวเน้นนะครับมันก็ออกหกสามเนาะ ออกตัวกลับน้ำเนาะอืมแสดงว่าไม่แขกนี่ เลขรู้สึกว่าจะมาแล้วสี่งวด งวดที่ห้าเนี่ยเอาคักได้ไม่แขก
กับกับงวดที่ฝันว่าเก็บเห็ดนั่นล่ะ
เออ
ตี
ตีสี่สาม
ห้าสามกับสี่สามนั่นล่ะ
เออ
เออ แต่ว่าเจ้าของหั้นไปซื้อห้าสามบัดนี้ สี่สามบ่ซื้อ
อืม
อืม
อืมนะครับ เอาไปแขกให้เก้าสามในคลิปแรกนะครับแล้วก็ คลิปโค้งสุดท้ายเด้อนะครับก็มี เอฟ ซี หลายคนก็ตามอยู่ว่าอันแม่แขก ติดตามมาตลอดเราให้เลขแม่นมาสั่นนะครับเพิ่นก็ได้คัดเอาอยู่แต่เพิ่นไปมัก รู้สึกว่าจะมักหกสี่นะครับหกหนึ่งเนาะ
ศูนย์สามก็มัก
อืม
ก็ที่ว่ามื้อเช้านี้
ว่าแม่แขกมาศูนย์สามมาด้วย เอฟ ซี เพิ่นนั่นดอก
เออเออเออ
เอฟ ซี เพิ่นไปมัก เพิ่นไปมักอันหกสี่
อืมอืม
กับหกหนึ่ง
แม่น
แต่หกสามเนี่ยวงกันสามวงคุณพี่น้องเอ้ยนะครับ ยังไม่มีผู้เอาน้ำเนาะหกสามสามหกเนาะ ก็เสียดายอืม
แม่นอยู่ เจ้าก็วงไว้ดีล่ะพุ่นน่ะแดงจึ่งกึ่งอยู่
นี่เลยไหม สามวงคุณไหมมันสามเลขมันจะสามหกสาม
อืม แม่น แต่ว่าเขาว่าเอ้าคือคุ้นๆอั่นหกสามเลขเจ้าของ
ที่ที่จริงเมื่อเช้าเนี่ยผมว่าจะตีสี่ได้ไหมแขกว่าจะตี ศูนย์หกสามเนี่ย
เต
ไม่แขกมามักก็ซื้อก็ที่แรกว่าจะเอาสามตัวขึ้นก่อนตั้งจะมาตัดตัวนี้ล่ะ ไม่แข็งว่าไปมักเด็กหน่อยนึง
อืมเด็กน้อยเป็นหนึ่ง
ก็เลยก็จะได้เอาศูนย์หนึ่งศูนย์สามนี่แหละ ธรรมดาเมื่อเช้านี่ตีเองตีศูนย์สามหก นะครับก็เสียดายอยู่ เอาฟันอีกแบ่งปันให้เขาได้ไม่แข็งเนาะ เอฟ ซี พอได้มีโชคนำก็อยากให้สนุนค่าสนุนนะครับค่าชากาแฟค่า เอ็มลอยนะครับก็ ติดต่อมาได้เด้อนะครับมาเลยก็ พร้อมเป็นสะพานบุญให้นะครับ หรือผู้ใดถ้าได้มีโชคนำก็ติดตามไว้นะครับเพิ่นก็เขาสี่งวดซ้อนแล้ว งวดนี้ก็เขาคือกันนะครับ
เข้าอีก
แต่ว่าปะเอิญผู้ซื้อเนี่ยบ่ได้ตัดเลน
บ่ตัดเด็ด
อืม
ตัดมันตัดพุ่นศูนย์สามพุ่นมา
ครับ ไม่แขกก็บ่ค่อยได้ฝันดูคือหมู่เนาะเพราะว่าหาเจ้าของกะอันว่า
เข้ากะบ่มีเวลาให้ฝัน
หนูมีเวลาได้ฝัน
<laughs> ไปนอนคราวเดียวสามสิบนาทีเนาะ
เด้
แม่นตั่ว
อ
กะดึกนี่บ่ได้ฝันเลย
ืม ครับ
คันสิฝันแหน่บ่ได้ฝันดอกสามสิบนาทีไปนอนลงแหน่เขาเจ้าตัดอวดก็โยนเผาลงดังเฮิมโลดเออ
สามสิบ ตึม กระตื้นสิเต้
ก็ตื่นบ่ได้บ่ได้ฝันดอกกัน
ครับก็เลยหน่อยเนาะ
เพราะว่า สิส่วนมากสิเป็น
ช่วงนี้มีแขกเขากะได้นี่วันนี้เขาเป็นเขากะ
เข้ากะเช้า เข้ากะสิไปดึกนี่แหล้วมื้อแลง
เดือกโอสิบ่มีเวลาฝันเนาะ
กะบ่ายกะดึก
ก็พอดีครับ
บ่ได้ฝัน
กับอีกอาทิตย์หน้าก็สิพอดีบ่ได้มานอนอยู่เนาะหัวเนาะ
ได้มานอนอยู่ดอก
แต่ก็บ่แน่หา
อืม
ฝันรอบดึกหาภูมิเจ้าที่ให้ ก็ตามกันต่อเด้อครับสำหรับในทางแม่แขกอืม เพิ่นก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งนำเขาเขาตลอด นำเขา ก้อนนั้นก็ถือว่าถือว่ามันหาหัวจะไม่แขก
ถูก
ต้องคอยเว้นเนาะ
แม่น
เว้นแล้วมันนำไม่ได้เนี่ย
ซื้อถูกเลยล่ะสี่ห้างวดต่อต่อกัน
เออเสียหางวดต่อกันน่ะ
แม่น
แล้วก็มาเว้นเว้นจังหวัด
ผู้ผู้หนึ่งยายเลาก็ถูกมานำกันนั่นล่ะ
อืม
นำนำตามตามกันมาน่ะ
ถือตามกันมาเนาะ
แม่น
แล้วก็มาเว้นเว้นแล้วมานำไม่ได้เนี่ยสี่งวดเนี่ย
แม่นเว้นเว้นสองงวดนี่ล่ะแล้วก็มา
นำไม่นี่สี่แล้ว
แม่นนำใหม่ก็เข้าแหน่บ่เข้าแหน่นั่นล่ะ
อ่า ก็ธรรมดานะครับเนาะ
แต่ว่าว่ามันเข้าส่วนหลายอยู่เดะล่ะพูดถึงก็ได้
ส่วนหลายส่วนหลายแม่นอยู่ตามมาเราเห็นมา
แม่น อืม
ถือว่าไม่แขกเป็นเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งของทั้ง
งวด
ของทั้งช่องนั่นล่ะ
งวดเว้าเรื่องว่าไปสัมภาษณ์อยู่ทุ่งแม่นบ่ตอนที่ว่าแปดหนึ่งสี่หรือว่าหยังแต่กี้ที่มันออก
อืม เออเดี๋ยวเขาตีเล็กหน่อย
เออเด็กน้อยอุ้มเด็กน้อยกินนมนะ
เออเออ
ก็เข้าสามตัวเลยล่ะตอนนั้น
เออ
แฮ่งบ่ได้ตัดซื้อป๊าดเข้า
สี่อย่างสี่สองหนึ่งบ่
เข้าคักคักเลยออกอิหยังวะ
อืมจำไม่ได้เลย
มันก็โดนแล้วแต่ว่าออกอีหลีสามตัว
อืมบอกไม่แกงในคนเขาดูบางที่เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นบ่อยากบอกกันเทียบมันฟ้าวเฮ็ดงานน่ะนะ มาบ่ทบจะว่าเหลือเวลาหน่อยๆเราก็บ่อยากบอกที่จริงแล้วเนี่ยเขาประจำเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าปัญหาหนึ่งเวลาบ่ได้กัน ตามเฮ็ดงานผู้หนึ่งก็มาสัมภาษณ์ แต่เช้าหลายก็แต่งตัวบ่ทันก็บ่ได้ให้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็
เหลือเวลาน้อยก็บ่ทันบ่ได้ย้านบ่ทันรถสิได้แล่นนำรถล่ะ
เออ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมักจะเขาเรียกไม่แขกนะครับ เดี๋ยวมารวยก็สิตามให้เขาเนาะ ให้เขาก็สิกินนี่เด้อไม่แขกมันเนี่ย ให้บาดหน้าถือให้ เอฟ ซี เพิ่นมีน้ำใจเด้อบัดนี้เพิ่นได้จักเนาะ แนวคือว่าล่ะบางทีเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นก็บางคนก็บ่ได้เบิ่งเฮา
แม่น
เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าแม่แขกนี่เป็นคนที่ถูกเลขดูประจำนะ แต่ว่า คือว่าง่ายๆเนี่ยก่อนหน้านั้นถือมาหาหกงวดแล้ว
แม่น
แล้วก็มาเป็นสองงวดแล้วก็มาถึงอีกแล้วสี่งวด
ถูกต่อต่อกันน่ะ
อืมนะครับก็ขอบคุณแม่แขกหลายเด้อนะครับที่แบ่งปัน
ห่าลางเที่ยคิดไว้ว่าสิซื้อบ่ซื้อก็ออกก็มีนะจั่งซี้แหม
อืมก็เลยบ่ถูก แต่ที่จริงแล้วมันฝันน่ะมันได้อยู่
ที่จริงมันได้อยู่
อืม
ยายเลาก็เข้าดีกันเดะของความฝันยายยายก็ฝันแม่นคือกันยาย
อืมยายแล้วก็แม่นเหมือนกันนะครับเนาะ แม่น
ยายเกาหัว
เกาหัวเลยนะท้ายกูนะ
<laughs> งวดนี้ งวดนี้ยายเสียดายคักว่า
อืม
อืม
บอกกันกับยายมื้อเช้านี่ดอก
<laughs>
ยายก็ว่าผมหมอรวยกับฟันในเจ็ดสองหนึ่ง
อืม
ก็เลยเอ็กซี่ถามมากับลงคลิปสั่นในอยู่นะครับมันมันไปทายหลายคนไม่ไม่แขก
แม่น
หมอรวยตื่นเช้ามาในแดนที่หาคนหมดเด้
สิบเจ็ดข้อยก็ติ
บาดที่ลงเอาของมันสวยแล้วก็เลยมาลงก็เลยไปลงคลิปสั่นแต่ว่าเอฟซีก็ถามอยู่หมอรวยฝันว่ามื้อสุดท้ายก็เลยฝันว่าเขาจะว่าได้เจ็ดสองหนึ่ง
เออ เจ็ดสองหนึ่งอะล่ะอืม
วันนี้ก็เลยมาบอกกับยายยายอันผมขึ้นผมฝันได้เจ็ดสองหนึ่งว่าซั่นโอ้ยสองหนึ่งกูซื้อแล้ว
ซื้อสามตัวพุ่นเด้บัดติ
เออ
อืม
สองหนึ่งมันออกแล้ว
สองหนึ่งออกแล้วระวังสิ
วันที่แล้วเขาได้มายินกูซื้อแล้ว
เออเราซื้อแล้วออกถูกแล้วแม่นแล้ว
กูซื้อแล้วกูถือแล้วนะ เขาก็เลยเขาจะว่าย่าถือแล้วซื้อแล้วนะ
บ่ยายเรามันออกแล้วงวดที่แล้วน่ะเด้
อืม อืมบาดของไปซื้อกับเสื้อย่ากับไปซื้อถ้า
สามตัวอีกติบ่ตัดอีก
สามตัวบ่ตัดอีกหมอรวยก็ซื้อเบิดทั้งสามเลยพี่น้องเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยตัดเบิดแต่ว่าบ่ตัดสองตัวไปตัดแต่สิบเจ็ด
อืม ข้อยก็เมียนนำติบัดติ
เสียดายอยู่ อืมไม่แขกกะ
อื ม
เดี๋ยวรอจักให้ได้นอนนะไม่แขกเนาะ
เดี๋ยวอีกจักหน่อยบัดให้ฝันก่อน
อืมฝันฝันน้ำเว้นก็ได้ดอก
กะ <laughs> กะนี่มันสิได้ฝันบ่แล้ว
ฝันน้ำเว้นก็แม่นเด้อดอกไม่แขกไปเขาก็ได้คำนอนไตกระดึบกระดึบมันมาตรงนั้นเนาะ
คันกะเดิม แต่โดนแล้ว
ต่อกันได้แล้วเนาะมันเสียมันออกยังออกแล้วมันก็ออกต่อต่อกัน
มันออก มันออกสิบสองกับหยังก็ยายมันออกหยัง
สิบสาม
บ่
ยังนี่แหละ
สามหนึ่งตัว
สิบ สิบสองกับสิบตอนนั้น
สามหนึ่ง
สามหนึ่งมีน้ำมันก็ไล่ออกต่อกันเลยเด้งวดงวดนี้ละงวดหน้า
อืม
สามหนึ่งเขาก็ยังถืออยู่นั่น
ต่อกันเลยอีกแล้วคนละ
อืม
อืม
มันออกหมดเลขที่ของข้อยออก แต่ว่ามันออกแบบว่าข้ามงวดจั่งซี้แหม
อืมโอ้เสียดายเนาะ
มา
เอาเดี๋ยวตามนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะได้ฮอด
ถือช่วงนั้นถือหยังล่ะถือ
ถูกต่อกัน
ถือศูนย์ศูนย์แล้วก็ว่า
อืม
อืม
ถือสี่สี่
นี่ล่ะผู้ฝัน
แล้วก็ว่าถือ
เออศูนย์
อืม
สามหนึ่ง
ศูนย์ข้อยฝันเด้
มันสุดจะฟันเด้อ
แม่น
แล้วก็ว่าถือสองหนึ่งอีก
ถามยายตั่ว
อืมนั่นแหละ
ศูนย์
สี่เทียนเด้อ
นะยายศูนย์ศูนย์ข้อยตื่นขึ้นมาเนาะ
มาบ่ได้
ข้อยเลยแต่งตัวเนาะ
บ่ได้วางหันละกับ
อืม
อืมอืมครับ
บัดนี้เท่านั้น
ข้อย
สี่เทียนเรียนกันเลย
อั่น
อืม
ต่อกันนั่นล่ะ
ครับผมเอาสำหรับ
ว่าอั่น
สั่นถ้าฟังถือว่าคันแม่นผู้อื่น
ตื่นตื่นขึ้นน่ะนะ
เออ
ถืออย่างนี้กับหมอนี่ว่า
สิไปเฮ็ดงานเลยบอกลายยายว่าอั่นยายข้อยฝันว่า
ซื้อแต่ละ
เอ้ายายบอกให้เลาเว้า
สิบบาทเก้าบาท
มันสวนกัน
อืมบ่ซื้อหลายเนาะ
เลาเว้า
เอาสำหรับไม่แขกให้ฝันดีๆฝันแม่นๆอีกบอก เอฟ ซี ได้เด้อให้ เอฟ ซี ได้ซื้อนำเพิ่นโชคเพิ่นบานเพิ่นก็แบ่งปันคือกันเรานำใจนะครับทางช่องก็มีแต่คนใจดีเด้อนะครับเอาตามต่อเด้อนะครับขอบคุณแม่แขกหลายที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสวัสดีครับ